และแน่นอนข่าวใหญ่ที่สืบเนื่องตั้งแต่การค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะครับล่าสุดนายกรัฐมนตรีตั้ง3อรหันต์สอบบิ๊กโจ๊กแล้วนะครับด้านเจ้าตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลก็ร้องขอความเป็นธรรมที่โดนค้นบ้านพร้อมกับยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนการละเมิดอำนาจศาลกรณีขอให้ศาลออกหมายค้นบ้านตนที่วิภาวดีเพราะรู้อยู่แล้วว่าตนพักอยู่แม้ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์จะเป็นคนอื่นก็ตามการที่ตัวเองถูกออกหมายค้นและยกกำลังคอมมานโดมาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงตนจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ส่วนเรื่องเงินพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เผยว่าเงินทั้งหมดที่ใช้ในการลงพื้นที่ติดตามคดีต่างๆเป็นเงินส่วนตัว ส่วนเงินที่เกี่ยวกับเว็บพนันนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแถมเงินของตนยังมีมากกว่าเว็บพนันอีก ที่มาของเงินเนี่ย สาเหตุที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าตัวเองมีเงินมากเพราะว่าได้รับมรดกหลังพ่อตาเสียชีวิตเกือบ 1,000 ล้านบาท ขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางคุมตัวผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน 14 คนเป็นนายตำรวจ 6 นายพลเรือน 8 คนไปฝากขังฐานร่วมกันฟอกเงินเปิดบัญชีม้าและจัดให้มีการเล่นพนัน ล่าสุดพันตำรวจเอกธรรมศักดิ์สารบุญผู้กำกับการสน.ทุ่งมหาเมฆเผยว่าศาลอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้ประกันตัว 6 ตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กตั้งวงเงินประกันคนละ 100,000 บาทพร้อมเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้คุยกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับทางผบ.ตร.ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับรายงานว่าจะมีการตรวจค้นแต่ตำรวจที่เข้าไปค้นจะต้องแจ้งก่อนกลายเป็นว่าครั้งนี้กลับรายงานหลังจากที่ตรวจค้นแล้วหมายความว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ได้มาจากผบ.ตร.ดังนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้องเพราะมั่นใจว่ามีคนสั่งการแน่นอนและเชื่อว่าเป็นการเมืองภายในของตำรวจเองครับ